สวัสดีครับ Mobile Guru Thailand by ใช้ราคา .com ผมโจ๊กเกอร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานนะ เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยนะฮะ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series นะครับรองรับ ห้าจี ทุกรุ่นเลยสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็คือรุ่นท็อปเลยนะครับ เป็นตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นตัว S ยี่สิบเอ็ด น้องเล็กเลยนะครับ แล้วจะมีน้องรองนะฮะ ชื่อ S ยี่สิบเอ็ด Plus ก็คือแตกต่างกันก็คือตัวนี้กับตัว S ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยดีไซน์จะเหมือนเหมือนกันนะ คือ สาม กล้องแบบนี้ มีโลหะหุ้มแบบนี้เหมือนกันเลย แต่ว่าฝาหลังเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว S ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัว S ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะเป็นกระจก ส่วนตัวนี้เลยนะฮะ S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นกระจกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลหะหุ้มมาเยอะมากสำหรับหน้าจอแตกต่างกันนะครับ ก็คือรุ่นเล็กเนี่ยเริ่มต้นที่หน้าจอ หกจุดสอง นิ้วนะฮะ และรุ่นรองเนี่ยหน้าจอเอ่อ หกจุดเจ็ด นะฮะ แล้วส่วนตัวท็อปเลยเนี่ยตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยจะหน้าจอ หกจุดแปด สำหรับหน้าจอเนี่ยพิเศษมากๆนะ ก็คือความสว่างนะครับ ตัวเนี้ยความสว่างสูงมากนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย nit นะครับผม ส่วนตัวน้องตัวเล็ก สอง คนเนี่ยความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit มาพร้อมกับหน้าจอมาตรฐานใหม่นะครับ ทรี เค นี่คือจุดแตกต่างเลย คือหน้าจอ ทรี เค รุ่นแรกของทาง Samsung นะ สว่างด้วยสวยด้วยนะฮะ แล้วก็ชิปเซ็ตนะครับ ทุกรุ่นมาพร้อมชิปเซ็ตรุ่นใหม่นะครับ คือ Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนกล้องนะสำหรับรุ่นเล็กนะฮะสองรุ่นนะครับ S ยี่สิบเอ็ด และ S ยี่สิบเอ็ด Plus นะ จะมาพร้อมกับ สาม กล้อง มันคล้ายๆกับ S ยี่สิบ เก่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเลยเนี่ยสามารถคุยเรื่องกล้องได้เลย เพราะว่ากล้องเนี่ยมีมากขึ้นเห็นไหมมีทั้งหมด สี่ ตัว มีการเพิ่มกล้องขึ้นมาอีกตัวหนึ่งความละเอียดกล้องหลักนะฮะตัวนี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปด ล้านเหมือนเดิม แต่มีการ tuning ใหม่นะครับ มีคนบอกว่า tuning ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ พัฒนาขึ้นจากเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเรื่องกล้องนะครับ แล้วยังจะมีกล้องตัวที่เป็น Ultra Wide นะครับ เพิ่มความสามารถขึ้นมาก็คือช่วยในการถ่ายภาพระยะใกล้ด้วย เราสามารถถ่ายภาพระยะใกล้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับด้วยกล้อง Ultra Wide นะนะครับก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซล อีก สอง ตัวคือ สิบ ล้าน สิบ ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับ laser focus ทำให้การจับภาพเนี่ยรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ไปทดสอบกันมาแล้วนะครับ คือผมมางานเปิดตัวก็จะมีเป็นให้เวิร์กช็อปกันนะครับ ไปทดสอบฟีเจอร์ต่างๆของทาง Samsung เนี่ยรุ่นนี้นะครับ มีการพัฒนาเรื่องกล้องหลาย ๆ อย่าง ฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างขึ้นมา อย่างเรื่องของการถ่าย Single Take เนี่ยก็มีพัฒนาขึ้นกว่าเดิม เราสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการอะไรบ้างนะครับผม และที่สำคัญผมชอบโหมดนี้มากอ่ะที่เขาเรียกว่าโหมดผู้กำกับอ่ะเนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้ Director นะฮะมุมมองผู้กำกับ Director View นะฮะเวลาคุณถ่ายภาพเนี่ยสามารถถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกัน ที่สำคัญเวลาคุณถ่ายอยู่นะ คุณสามารถเลือกมุมมองของกล้องหลังได้ เออว่าคุณจะถ่ายเป็นมุมไหนนะฮะจะถ่ายวายถ่ายใกล้ถ่ายระยะกลางเนี่ยมันมีให้เลือกหมดเลยนะทั้ง สาม ระยะตรงนี้นะแบบเรียลไทม์ระหว่างที่เราถ่ายอยู่เนี่ยแบบเราสามารถเลือกได้เลยนะฮะเมื่อกี้ผมมีตัวอย่างให้ดูแหละผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ถ้าใครมาลองเล่นมือถือรุ่นนี้นะจะบอกเลยว่ามันคือการพัฒนากล้องไปอีกระดับเลยนะ ที่สำคัญครับเวลาคุณถ่ายภาพเนี่ยตัวนี้มันซูมได้ Optical Zoom สิบ เอ็กซ์ ใช่ป่ะแล้วก็ถ่าย Digital Zoom ได้ถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะผมบอกเลยว่า Optical Zoom สิบ เอ็กซ์ รอบนี้คมมากสวยมากอ่ะคือน่าทึ่งอ่ะคือผมแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้ Optical Zoom สิบ เอ็กซ์ มันมันคมขนาดนี้เลยเหรอคือซูมเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าคุณภาพดีจริงๆ และส่วน หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยแน่นอนว่ามันคือดิจิตอลแต่ว่ามันจะนิ่งขึ้น ผมรู้สึกเลยนะเวลาผมผมถ่ายอยู่เนี่ยมือไม่สั่นเลย มันเก็บมือเราให้นิ่งขึ้นได้จริงๆ สุดยอดมากนะฮะ นอกจากนี้นะฮะในงานยังเปิดตัว สินค้าอีก สอง รุ่นนะครับ คือหูฟังรุ่นใหม่นะครับ Galaxy Buds Pro นะครับผมหน้าตาเนี่ยกล่องเนี่ยจะเหมือน Buds Live เลย ถ้าเกิดคุณไม่รู้นะ คุณไปหยิบมานึกว่า Buds Live แต่ไม่ใช่ เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นหูฟัง in-ear ก็คือตัวนี้จะพัฒนาเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ตัดได้ดีขึ้นนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณชอบหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนดีๆเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลย เพราะว่า Buds Live จะมีปัญหาเรื่องการตัดเสียงรบกวน เพราะมันไม่ใช่ in-ear ไงกึ่ง earbud มันก็เลยเป็นอย่างนั้น แต่ผมมองว่าโทนเสียงจะแตกต่างกันนะ ตัว Galaxy Buds Live เนี่ยให้โทนเสียงแบบค่อนข้างใสๆนะครับ แต่ตัวนี้จะค่อนข้างดูหนักแน่นกว่านะครับ เพราะตามสไตล์ in-ear แหละ อีกตัวหนึ่งคือ Galaxy SmartTag บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำของหายบ่อยๆ ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับ ก็คือเป็นตัวสำหรับเพื่อบอกตำแหน่ง และแถมที่สำคัญนะครับ สามารถใช้เป็นรีโมทได้ด้วย เมื่อใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะ เวลาคุณใช้ smart home ที่บ้านเนี่ยของ Samsung อ่ะ คุณสามารถใช้ตัวนี้เป็นรีโมทได้ จุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับของการเปลี่ยนแปลงนะครับของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series ครั้งนี้นะครับคือรุ่นนี้เลยครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับรองรับการใช้งาน S Pen ครับ แต่ว่าตัวมันเองอ่ะไม่มีช่องใส่ S Pen นะ จะต้องใช้ S Pen แยกนะครับ ซึ่งเขามีวางจำหน่ายด้วยนะ วางจำหน่ายแยกเป็น S Pen นะครับ แล้วก็มีการวางจำหน่ายเคสด้วย มีทั้งหมด สอง แบบนะ เคสที่สามารถใส่ S Pen เข้าไปได้อะเวลาคุณพกพาไปไหนอะจะได้แบบไม่ต้องคอยเอา S Pen แยกไว้ที่อื่น เดี๋ยวมันหายนะครับ สามารถใส่ไว้ในเคสได้เลย มีแบบฝาพับแล้วก็แบบเป็นซิลิโคนเคส แต่ว่าไม่รองรับ S Pen Action นะ ก็คือไม่สามารถหยิบขึ้นมาเพื่อมาโบกเพื่อให้เหมือนไม้ไม้ไม้กระทาวิเศษเพื่อสั่งงานต่างๆ หรือว่ากดให้เป็นรีโมทในการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะ เพราะว่าเป็น S Pen ที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผม มันจะเป็น S Pen แบบ standalone อะแต่ว่ามันสามารถใช้งานเนี่ยเขียนหน้าจอนะครับ แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ S Pen ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่อยากซื้อ Galaxy Note แต่ว่าชอบ S Series แต่อยากใช้ S Pen รอบนี้ถูกใจคุณแน่นอนนะครับสำหรับราคารอบนี้นะบอกเลยว่าเร้าใจมากนะครับ ราคาเริ่มต้นนะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นี่ราคาเริ่มต้นนะ รุ่นเล็กใช่ และส่วนรุ่นท็อปนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะ ราคาสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับผม แต่ว่ามาพร้อมกับแรม สิบหก กิกเป็นครั้งแรกของ Samsung ด้วยนะ และครั้งแรกของโลกด้วยนะครับผม เป็นมือถือแรม สิบหก กิกครั้งแรกเลย แล้วก็มาพร้อมกับ ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกด้วยครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ สามารถไปเช็คได้ที่เว็บเช็คราคา .com นะครับ หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจ Mobile Guru Thailand by เช็คราคา .com มีคำถามต่างๆเนี่ยสามารถไปถามไว้ได้นะ เดี๋ยวผมไปตอบให้ครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับขอฝากนะครับทุกช่องทางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือ YouTube นะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งได้ครับ จะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเราครับผม